Double Max Premium นะคะ ตัวนี้นะ มีแบบกล่องและแบบขวด แบบกล่องจะบรรจุแผงแบบนี้นะคะ ให้ประโยชน์กับร่างกายยังไงบ้าง ให้ประโยชน์กับเรื่องเพศยังไงบ้างนะ เอาเรื่องเพศก่อนนะคะ ช่วยละลายไขมันที่เกาะอยู่กับเส้นเลือดอวัยวะเพศ ทำให้เลือดมันไหลเวียนดี ช่วยฟื้นฟูสมรรถภาพทางเพศ ลดการหลั่งเร็ว ให้คุณมีความสุขได้ยาวนานขึ้น บำรุงน้ำ ปรับสมดุลฮอร์โมนเพศ หลังจากที่คุณหลั่งแล้วคุณจะมีความสุขในการหลั่งแบบสุดๆ กินต่อเนื่องช่วยทำให้น้องชายมีขนาดบึ้มขึ้น อวบอิ่มขึ้น แข็งแรงบึกบึน ทีนี้มันดีต่อสุขภาพยังไง หนึ่งละช่วยปรับระดับความดันให้อยู่ในภาวะปกติ สอง ช่วยควบคุมระดับน้ำตาลให้อยู่ภาให้อยู่ในภาวะปกติสำหรับคนที่เป็นเบาหวาน สาม ช่วยให้เลือดไหลเวียนดี ป้องกันเส้นเลือดตีบตัน โรคหัวใจ โรคอัมพฤกษ์ ห้า ทำให้หลอดเลือดแข็งแรง ป้องกันเส้นเลือดแตก หก ลดอาการปวดเมื่อยอ่อนเพลียตามร่างกาย เจ็ด ช่วยดูแลทางเดินปัสสาวะต่อมลูกหมาก ปัสสาวะเล็ดต่อมลูกหมากโต ตัวนี้ช่วยได้ แล้วก็ช่วยให้ร่างกายเราสดชื่นกระปรี้กระเปร่า ในหนึ่งแคปซูลของ Double Max Premium เขาใส่อะไรบ้างนะ <laughs> มีสมุนไพรทั้งหมด สิบสอง ชนิดนะคะ หนึ่ง รากมะค่า ช่วยบำรุงน้ำ ช่วยชะลอการหลั่ง น้ำหมายถึงน้ำอสุจิ สอง ดอกวูด ช่วยบำรุงกล้ามเนื้อ ทำให้กล้ามเนื้อแข็งแรง บำรุงร่างกาย สาม แอล อาร์จินีน กระตุ้นให้สมองหลั่งโกรทฮอร์โมน ทำให้เรารู้สึกมีความสุขกระปรี้กระเปร่า สี่ อบเชยนะ รักษาสมดุลร่างกาย บำรุงร่างกาย ช่วยให้เราไม่เจ็บป่วยได้ง่าย ห้า ซิตตันเซ่ ช่วยบำรุงเลือด ทำให้หลอดเลือดแข็งแรง หก ถังเช่า ช่วยผ่อนคลายคลายเครียดช่วยเรื่องการนอนหลับลดอาการอ่อนเพลีย เจ็ด Honey Goat Weed ช่วยบำรุงกำลัง หลังเสร็จภารกิจเราจะไม่เพลีย แปด ตงกัดอาลี หรือปลาไหลเผือกนั่นแหละ ช่วยให้น้องชายแข็งตัวดี ฟื้นฟูสมรรถภาพทางเพศ เก้า ไทบูรัสเทเรสติส ดูแลระบบทางเดินปัสสาวะ ดูแลต่อมลูกหมาก สิบ โสมซานซี ช่วยปรับสมดุลร่างกาย ช่วยปรับระบบการไหลเวียนเลือดทำให้เลือดไหลเวียนได้ดีขึ้น ไหลคล่องขึ้น สิบเอ็ด Red Cotton Tea ช่วยชะลอความเสื่อมโทรมของร่างกาย ทำให้เราดูหนุ่มขึ้น สิบสอง โสม ช่วยเรื่องการนอนหลับ แก้อาการอ่อนเพลีย ช่วยให้เลือดไหลเวียนดี เสริมสมรรถภาพทางเพศ ดีต่อสุขภาพและดีต่อสุขเพศ ครองใจหนุ่มๆ ผู้สูงวัยตั้งแต่อายุ ห้าสิบห้า ถึง แปดสิบห้า ปี ให้มีสุขภาพแข็งแรงและสุขเพศที่ยอดเยี่ยม สนใจสินค้านะคะ ก็จิ้มใต้ จิ้มลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้นะคะ โทรเข้ามาสอบถามสรรพคุณ หรือทำการสั่งซื้อกับก้อยได้โดยตรงเลยค่ะ